ท่านผู้ชมคะค่าไฟที่เราจ่ายอยู่ทุกเดือนนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง 1 ก็คือค่าไฟฐาน 2 ค่า FT หรือว่าค่าไฟฟ้าผันแปร 3 ภาษีมูลค่าเพิ่ม 4 ค่าบริการ ค่า FT เนี่ยเราคงทราบแล้วใช่ไหมคะคำนวณกันทุกๆ 4 เดือน เพื่อสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงนะคะ ส่วนค่าไฟฐาน เขาคำนวณกัน 3-5 ปีคำนวณกันครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.มีมติให้คงอัตราค่าไฟฐานไว้ก่อน หมายความว่าอย่างไรนะคะ และค่าไฟฐานคืออะไรวันนี้ขอความรู้นะคะ จากเลขาธิการสำนักงาน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน คุณคมกฤษตันตรวานิชสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เลขาธิการคมกฤษคะค่าไฟฐานมันคืออะไรและมีการคำนวณมายังไงคะ
ค่าไฟฐานเนี่ยก็คือต้นทุนในการผลิตไฟฟ้านะครับรวมทั้งการก่อสร้างนะฮะค่าเชื้อเพลิงครับแล้วก็ค่าระบบส่งระบบจำหน่ายต่างๆทั้งหมดเนี่ยณปีฐาน ปัจจุบันเนี่ยเรากำหนดค่าไฟฐานครั้งสุดท้ายเนี่ยคือปี 2558 เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
เราใช้ค่าไฟฟ้าณปี 2558 เป็นปีฐานครับใช่ครับ
ค่ะ และพอหลังจากปี 58 เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงของราคาเชื้อเพลิง
ครับ
อันนี้คือจะมาอยู่ในส่วนไหนคะ
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจากปีฐานคือปี 58 ปุ๊บเนี่ยส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่า FT เครื่อง FT เนี่ยส่วนใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็มาจากพวกราคาเชื้อเพลิงเป็นหลักบางช่วงเนี่ยก็จะเป็นบวกถ้าเกิดราคาเชื้อเพลิงขึ้นไปสูงหรือบางช่วงก็อาจจะติดลบถ้าราคาเชื้อเพลิงต่ำประมาณปี 62 63 4เนี่ยค่าเชื้อเพลิงลงมาต่ำมากนะ FT เราเป็นลบตลอด
ค่ะค่าไฟฐานเนี่ยเขาคำนวณกันกี่ปีคำนวณครั้งคะ
เรา 3-5 ปีครั้งหนึ่งครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะฮะค่าไฟฐานเนี่ยจะอยู่ในเส้นปะปะเส้นปะปะเนี่ยจะนิ่งไปตลอดช่วงหนึ่งนะฮะส่วนค่าไฟฟ้าที่รวมทั้งค่าไฟฐานกับ FT แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินเข้มเนี่ยก็คือค่าไฟที่เราจ่ายเพราะฉะนั้นช่องที่ต่างกันเนี่ยก็คือค่า FT
อ๋อก็คือพอต้นทุนเชื้อเพลิงขึ้นค่าไฟที่ไปบวกค่า FT ก็จะสูงขึ้นนั่นเอง
ใช่
9 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมติกพช.คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติให้คงอัตราค่าไฟฐานไว้ก่อนเพื่ออะไรคะและมีความหมายยังไง
ครับ หลังจากที่เราประเมินตัวค่าลงทุนค่าอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับแต่ว่าตัวที่เปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยคือเรื่องเชื้อเพลิงปัจจุบันเนี่ยเชื้อเพลิงมันราคาค่อนข้างสูงถ้าเกิดเราปรับค่าไฟฐานใหม่เนี่ย มันก็จะทำให้ค่าไฟฐานเนี่ยขึ้นไปสูงมากแล้วก็จะทำให้ในอนาคตเนี่ยจะลงมาก็ มันก็จะลงมาอีก FT ก็จะเป็นติดลบตลอดแต่มันไม่เท่านั้นนะครับเพราะถ้าเราปรับค่าไฟฐานขึ้นไปสูงปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องไปเปลี่ยนค่าไฟ8ประเภทให้ตามค่าไฟฐานทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟ8ประเภทที่การไฟฟ้าเขาประกาศก็จะเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นทั้งหมด
เท่ากับว่าวันนี้ฐานอยู่เท่าเดิมแต่ว่าถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเชื้อเพลิงราคาที่นำเข้า
ครับ
ก็ให้ไปขึ้นไปลงที่ค่า FT
FT นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่าไฟฐานตามมติกพช.ก็ยังเป็นอัตราเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปก่อน
ใช่ครับ
การที่จะคงอัตราค่าไฟฐานเท่านี้ไปก่อน แล้วก็มาปรับกันเฉพาะค่า FT จะเกิดประโยชน์กับผู้ใช้ไฟมากกว่า
ครับเกิดประโยชน์มากกว่าแล้วก็ไม่สับสนด้วย
เลขาคมกฤชกำลังจะบอกว่าค่าไฟฐานเนี่ยช่วงจังหวะที่ทั่วโลกต้นทุนเชื้อเพลิงแพงเนี่ยยังไม่ควรมาปรับค่าไฟฐาน
ใช่ครับ
แล้วค่าไฟฐานมันควรจะปรับเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
เราคงต้องรอให้สถานการณ์พลังงานในตลาดโลกเนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วก็เชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาติในบ้านเราเนี่ยกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติเพราะตอนนี้มันขาดไปเยอะถ้ากลับสู่สภาวะปกติปุ๊บเนี่ยอันนั้นหมายถึงว่าต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าของบ้านเราจริงๆแล้วมันควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็ปรับค่าไฟฐาน
เมื่อไหร่จะถึงเวลาตรงนั้น เพราะมันจะหมายถึงว่าค่าไฟโดยรวมก็จะลงด้วย
เราคาดว่าน่าจะประมาณปี67
ปี 67 น่าจะมีการปรับค่าไฟฐาน แต่ว่าจะปรับค่าไฟฐาน ถ้าปรับในท่ามกลางภาวะที่ราคาเชื้อเพลิงถูกลงเนี่ย
ครับ
ผลกระทบก็จะไม่มาก
ครับและสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงด้วย
ซึ่ง แสดงว่าตัวค่าไฟฐานกับค่า FT เนี่ยเวลามีการปรับเนี่ยมันก็คือการบริหารจัดการของภาครัฐ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนผู้ใช้ไฟเนี่ยก็คือจ่ายเท่าเดิมนั่นแหละ
ใช่ครับจ่ายเท่าเดิม
เพียงแต่ว่าจะแยกว่าเป็นค่าไฟฐาน หรือจะแยกเป็น FT เพราะว่าเวลาที่มีการคำนวณค่าไฟฐานน่ะเขาก็จะเอา
ใช่ครับ
FT เนี่ยมามัดรวมอยู่ที่ค่าไฟฐานแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรามองว่านโยบายกำหนดมา 4-5 ปีเนี่ยเราก็จะเอามารวมอยู่ในค่าไฟฐานเลย
ถ้าเชื้อเพลิงในอ่าวไทยมีเพิ่มมากขึ้นสักเมษาปีหน้า แล้วราคาก๊าซ LNG ไม่ได้พุ่งสูงขึ้น โอกาสที่คนไทยจะได้เห็นค่าไฟโดยรวม 4 บาทต้นๆต่อหน่วยเป็นไปได้ไหมคะ
เท่าที่ประเมินเนี่ยผมว่า4บาทต้นๆเนี่ยได้อยู่แล้วเชื้อเพลิงในอ่าวไทยเนี่ยถ้ากลับมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ราคาถูกกว่าเดิมเอา LNG เข้ามาซึ่ง LNG เนี่ยคงขึ้นไปกว่าเดิมแต่ถ้าขึ้นไม่มาก
ถ้าเรามีก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยมาเป็นเชื้อเพลิงในราคาถูกๆในการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว ตรงนั้นจะเป็นสิ่งที่มั่นคงที่สุด
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมคะเราได้รู้จักกับค่าไฟฐานกันไปชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะและฟังท่านเลขาบอกแบบนี้นะคะก็คาดว่าปีหน้าปี
ครับ
67 นะคะเราน่าจะเห็นค่าไฟโดยรวมที่ 4 บาทต้นๆต่อหน่วยได้นะคะอันนี้เป็นความหวังว่าจะเจอก๊าซเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ ครับ ครับครับได้ครับครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ